สายๆหน่อยมีโทรศัพท์มาปุ๊บก็ต้อง ไปทำหน้าที่ อาจารย์ยักษ์ทำหน้าที่เป็นครู จิตอาสา 904 นะครับแล้วก็ดูแล ฟาร์มตัวอย่าง 31 ฟาร์มทั่วประเทศดูแลเรือนจำ 137 เรือนจำ ทั่วประเทศ โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ผู้ได้รับการอภัยโทษ ที่จะพ้นโทษ 39,084 คนใน 137 เรือนจำก็ต้องไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนั้น รับปากเสร็จปุ๊บก็ต้อง ปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับสุรพลไม่อยู่สุรชัยก็ทำแทนได้นะ <laughs> สุรพลตายไปแล้วสุรชัยยังอยู่ นะครับคือผมทำงานกับอาจารย์ยักษ์มา30 กว่าปี นะครับก็พอจะ เข้าใจได้นะครับว่าอาจารย์กำลังคิดอะไรอาจารย์กำลังทำอะไรทำไมต้องทำทำไมต้องเหนื่อยกันขนาดนี้ งั้นลัทธิลำบากของพวกเราเนี่ยนะใครเข้าลัทธินี้แล้วออกไม่ได้นะ ต้องลำบากกันต่อไป ตั้งแต่รับราชการมาผมรับราชการมา30 ปี ในระหว่างรับราชการก็ทำงานร่วมกับอาจารย์ยักษ์อยู่โครงการพระดำริอ่าวคุ้งกระเบน ขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียงมาตลอด30 กว่าปี เราก็ยังเชื่อมั่นว่าแนวทางนี้แหละมันคือทางรอดของโลกใบนี้ ถ้าไม่มีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เราก็ไม่รู้จะเดินเส้นทางยังไง นั้นเราจึงลงมาขับเคลื่อนแล้วลงสู่การปฏิบัติจริงทั่วประเทศผมทำหน้าที่ขับรถอาจารย์บรรยายในยุคแรกๆเนี่ย นะครับก็ได้ฟังได้อะไรทำงานกันมาโดยตลอด ช่วงรับราชการปี 45 ถูกขอตัวไปช่วยราชการในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเพื่อตั้งสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง เสร็จแล้วสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงอาจารย์ยักษ์เป็นประธานโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาก็ส่งข้าราชการอย่างผมเนี่ย มาช่วยราษฎรอาจารย์ยักษ์ลาออกแล้วปี 45 ลาออกปี 39 ก็มาทำหน้าที่คนขับรถ ให้ประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงออกตระเวนไปสร้างพื้นที่ เศรษฐกิจพอเพียงทั่วประเทศ ในหลวงรัชกาลที่ 9 รับสั่งว่าทำอย่างไรเราจะมีร่ม ให้คนที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้เป็นร่มของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้ร่มนี้ก็จะมีชาวบ้านที่ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้เขามีที่อยู่ที่อาศัยแล้วเขาสามารถที่จะแข็งแรงเติบโตไปช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็ทำหน้าที่นี้2 คนครับในขณะนั้น เดินทางกันปีนึงเป็นแสนกิโลขับรถตระเวนทั้งประเทศ ไม่มีงบประมาณจากที่ไหนนะในหลวงรับสั่ง ผ่านท่านแก้วขวัญวัชโรดมขณะนั้น แก้วหวันวัชโรไทย นะครับว่าให้ตั้งสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง ไม่อยู่ภายใต้หน่วยงานของรัฐ ให้พึ่งตัวเองให้ได้ ห้ามใช้เงินของรัฐโดยเด็ดขาดคือให้ไปหากินเองอ่ะไปทำเองอ่ะ ดีนะถ้ามีเงินงบมาเราจะทำงานยาก ถ้าไม่มีอะไรเลยเราจะทำงานง่าย เราก็ทำงานของเราไป อยู่กับชาวบ้านถ้ามีเงินงบมาการเบิกจ่ายสารพัดเรื่องจะเจอแต่ปัญหานะพองี้มีเงินมาอาจจะไม่ถึงเราคนอื่นแย่งไปก่อนหมดอ่ะ งั้นไม่มีเงินเราทำงานสนุกเราทำงานได้นะครับงั้น พระองค์ท่านที่รับสั่งไว้ถึงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่สองอย่างนี้จะทำความเจริญแก่ประเทศได้แต่ต้องมีความเพียรความอดทนต้องไม่ใจร้อนไม่พูดมากไม่ทะเลาะกัน เราก็ใช้แนวทางนี้มาทำงานขับเคลื่อนงานกันไปทั้งประเทศสำคัญที่สุดอาจารย์ยักษ์บอกว่าต้องมีความเพียรต้องอดทนต้องไม่ใจร้อนต้องไม่พูดมากต้องไม่ทะเลาะกันถ้าเราจะทำงาน ถ้าทำโดยเข้าใจกันเชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ งั้นบท เรียนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถอดมาจากศาสตร์ของพระราชาแล้วก็มาตอกย้ำให้พวกเราคนทำงานเนี่ยให้เข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของทฤษฎีใหม่ถ้าสองอย่างเนี้ยเราทำควบคู่กันไปมันจะสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเราได้โลกใบนี้ได้แต่สำคัญที่สุด5ข้อเนี่ย ต้องท่องให้ขึ้นใจให้ได้ แล้วเราก็จะใช้5ข้อนี้เป็นตัวกำกับพวกเราไว้ ต้องเพียรอดทน ต้องไม่พูดมากต้องไม่ทะเลาะกัน ทำได้ไหมเราใช่ไหมครับสังคมในขณะนี้ต้องท่องไว้ตลอดเวลานะครับอย่าใจร้อนให้ทำตามลำดับขั้น อย่าเป็นขั้นเป็นตอน ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ ให้คิดถึงประโยชน์ของ ใครก่อน